สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะพาไปเที่ยวลพบุรีกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีบางซื่อ
ในกทมครับ เดี๋ยวเราก็ซื้อตั๋วโดยสารกัน เดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังจังหวัดลพบุรีกัน ด้านหน้าห้องจำหน่ายตั๋วจะมีป้ายบอกราคาเที่ยวการเดินทางว่ารถมาถึงเวลาไหนออกเวลาไหน นี่ครับ จะมีบอกชัดเจน ก่อนเดินไปที่ห้องจำหน่ายตั๋วแล้วก็เดินมาดูมาเช็คก่อนได้ว่าจะไปเที่ยวไหนเวลาเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ไปซื้อตั๋วโดยสารมาแล้ว ตั๋วโดยสารไปยังลพบุรีก็แค่ยี่สิบหกบาทเองครับ
มาแล้วครับ ขบวนรถไฟที่เราจะไป ใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ขบวนที่สาม ขึ้นมาขึ้นมาบนรถแล้วครับ ข้างบนรถนี้ที่นั่งก็เยอะ นั่งชมวิวไปพลางๆก่อนครับ นั่งชมวิวไปพลางๆก่อน ก่อนจะถึงปลายทาง นั่งไปหลับไป ไม่รู้จะทำอะไร โทรศัพท์ก็เล่นแล้ว ที่ก็ย้ายแล้ว มีพี่มาตรวจตั๋ว ตรวจทุกสถานี คนขึ้นมาใหม่ก็ต้องยื่นตั๋วให้เขาตรวจ ให้เขาตัด
ขึ้นมาได้สักพักก็มีพี่ผู้ชายพาหมาขึ้นมาบนรถไฟ เราก็งงหมามาได้ยังไง เขาก็มาขอนั่งกับเรา เราก็ให้เขานั่งด้วย ใจหนึ่งก็คิดว่ามันจะอึจะฉี่บนรถไฟนี้ไหม สุดท้ายก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อยู่ไปสักพักมันก็เดินมานั่งตรงกลางระหว่างเราสองคน เราก็เลยต้องขอถ่ายรูปหน่อย นี่หมานะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าตัวจังหวัดอยุธยา สถานีนี้ก็คือสถานี จังหวัดอยุธยา นักท่องเที่ยวผู้โดยสารจะเยอะ เยอะมากกว่าทุกสถานี เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรอขึ้นรถ หรือว่าลงรถกันเยอะ
การเดินทางจากกรุงเทพไปลพบุรีก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีลพบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ขอลาก่อน
ตอนนี้ก็มาถึงที่หมายของเราแล้วคือสถานีรถไฟฟ้าลพบุรี เดี๋ยวเราจะไปยังพระปรางค์สามยอด แล้วก็ไปยังศาลพระกาศ ตอนนี้ก็ไปดูเที่ยวขากลับว่าเวลารถไฟ วิ่งจากลพบุรีไปสถานีบางซื่อกรุงเทพนั้นมีเวลาไหนบ้าง
ไปเที่ยวห้าโมงยี่สิบแปดแล้วก็เที่ยวห้าโมงครึ่ง แล้วก็หกโมง นี่ครับ ออกมาจากสถานีลพบุรีแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อน เดี๋ยวเดินทางต่อ ตอนนี้ก็อยู่ร้านอาหารตามสั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยังศาลพระการนะครับ แล้วก็ไปยังพระปรางค์สามยอด ไปดูลิงกันครับ ทางไปก็เดินตามข้างๆรางรถไฟไปนะครับ เดินไปอีกประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรป่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวมีอาหารไปให้ลิงด้วยอาหารที่โปรดของเขาก็คือน้ำหวานแล้วก็นมเปรี้ยว เดี๋ยวเราจะไปซื้อนมเปรี้ยว เดี๋ยวจะไปแกล้งลิงกันหรือเราจะโดนลิงแกล้ง การเดินทางรถไฟใครบอกไม่ตรงเวลาเวลามาก็ตรงนะอาจจะเลยมาประมาณ สามสี่ นาที ถือว่าใช้ได้ครับพัฒนาขึ้นแล้วครับรถไฟไทย ไปซื้อมาแล้วครับนมเปรี้ยว ของโปรดลิง ของคนก็โปรดเช่นกัน คนกินก่อนลิงรอกินทีหลัง มีคนเขาบอกมาว่าเวลามาหาลิงที่ลพบุรีนี่พยายามแต่งตัวให้มิดชิด อย่าถือของอะไรให้มันเห็นไม่งั้นมันจะแย่งไปกิน ทีนี้เราพายกระเป๋ามามันจะแย่งเราไหม อืมมาแล้วตัวหนึ่ง ยังยังไม่ใช่เป้าหมายเรา ว่าจะไปแกล้งลิงไม่รู้จะโดนลิงแกล้งหรือเปล่า แต่ประทับใจรถไฟไทยครับ จากกรุงเทพมาลพบุรีค่าโดยสารแค่ยี่สิบหกบาท ถูกถูกนั่งรถเมล์ในกรุงเทพยังยี่สิบห้าบาทเลย เกินกันแค่บาทเดียวแต่ระยะทางต่างกันมาก เขาบอกลิงที่นี่อุดมสมบูรณ์ดูดิครับกล้วยอยู่ตรงนั้นน่ะ มันไม่มากินอ่ะ มันคงจะอิ่ม ของกินเยอะ แต่เขาบอกว่านมเปรี้ยวอ่ะมันชอบ มันจะลื้อกระเป๋าเราไหม นี่ครับหลักฐานมีกล้วยมันไม่กินมันอิ่ม ตรงนั้นคือพระปรางสามยอด นั่นก็ มีลิงอีกกลุ่มหนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็ศาลพระกาศก็มีลิงอีกกลุ่มหนึ่ง มานี่ก็กลัวครับต้องเก็บของให้มิดชิดเนี่ยกับ เชือก นี่ ป้ายบอกห้ามให้อาหารลิงบริเวณนี้ ครับ มาถึงแล้วศาลพระการ ไปเดี๋ยวเข้าไปไหว้กัน หลังจากที่ไหว้ขอพรยังศาลประกาศเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาเรื่องกับลิงกัน แต่ที่เนี่ย เขาห้ามให้อาหารในบริเวณนี้กันครับถ้าจะให้อาหารให้ไปให้อาหารรอบนอก เขาจะมีที่จัดไว้ให้ ดูดูดู ขนาดสปริงเกอร์รดน้ำยังต้อง ใส่กรงเหล็กครอบไว้อะ รู้สึกลิงที่นี่ก็สะดวกสบายอาหารการกินก็พร้อม ต้นไม้ก็มีลวดหนามกั้นกันลิงปีนขึ้นไป ลิงก็เห็นมาเยอะนะ เรียบร้อยแบบที่นี่ไม่มีเลย ที่ศาลประกาศนี่ก็จะมีทางเดิน เป็นแบบนี้เลย เป็นฟุตบาทเดินล้อมรอบ มีต้นไม้ ต้นไม้ก็ยังทำ ที่ครอบกั้นอ่ะ ขนาดหญ้ายังต้องปูตะแกรงเลยอ่ะ ลิงมันจะตะกุยหญ้าเหรอ มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาครับเขาบอกว่าลิงลพบุรีเนี่ยนั่งรถไฟไปตีลิงที่นครสวรรค์ เรื่องนี้ก็มีคนยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็หัวล้างข้างแตกกลับมานั่งรถไฟฟรีกลับมา ไม่รู้ว่าการรถไฟให้มันนั่งไปได้ยังไงนั่งฟรีด้วยแถมนั่งไปตีกันอีก การรถไฟเป็นผู้สนับสนุนหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็พูดคำขันนะครับ นี่บริเวณโดยรอบก็จะเป็นอย่างนี้ครับจะมีลูกกรงกั้นจะเป็นวงเวียนให้รถวิ่งรอบมีเรื่องเล่าอีกนะครับเขาบอกว่ามีนายทหาร มาถอดรองเท้าขึ้นมาไหว้ศาลพระกาศแห่งนี้แหละ เสร็จแล้ว ลิงมันก็เอารองเท้าคอมแบทหรืออะไรเนี่ยผูกผูกผูกแล้วก็ไปห้อยคอแล้วก็วิ่งขึ้นต้นไม้ มันก็ไม่ยอมเอาลงมาคืนเจ้าของทหารนายนั้นก็ไม่รู้จะทำไง ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยช่วยกันจับลูกลิงอ่ะเป็นตัวประกันให้มันเอารองเท้าลงมาให้พอลิงเห็นอย่างนั้นก็เอารองเท้ามาคืน ทางนายทหารคนนั้นก็ปล่อยลิงไป อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าอีกไม่รู้จริงไม่จริง ประวัติเยอะครับลิงลพบุรี ไปเดี๋ยวเราไปยังพระปรางสามยอด ต่อสู้กันแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วเราถอยดีกว่า
ไม่ใช่เราเรียกคนแล้วมาบุญนายกครับ
อะอะไรครับน้ำอะไร
เป็นนมสดค่ะ
อ๋อ
อร่อยชอบกินค่ะนี่ดูค่ะกินไม่ทิ้งไม่ขว้างเลยค่ะไม่กินอย่างเดียวไอ้นี่กล้วยเบื่อค่ะ
ครับ กล้วยไม่กินเหรอ
เบื่อค่ะลิงลพบุรีจะเบื่อกล้วย
มันกินข้าวไหมครับลิงเนี่ย
ไม่กินค่ะ
ข้าวไม่กินใช่ไหม
ข้าวก็ต้องผสมน้ำตาลเยอะๆ
อ๋อ
น้ำตาล
ผสมนมอะไรก็ไม่กิน
ค่ะ
แล้วให้อาหารนี้ให้ได้ที่เดียวตรงนี้เหรอครับ
ไปเลี้ยงพระปางก็ได้ค่ะไปถึงเนี่ยเราถือไปเนี่ยอยากเขาอยากจะกินของเราก็เดินมาขอละเราก็ให้เขานะอธิษฐานก่อนนะคะแต่ของที่นี่เราต้องอธิษฐานบอกพ่อปู่ว่าวันนี้ข้าพเจ้ามาทำบุญทำทานให้ครอบครัวทุกคนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุข
อ๋อ
อย่าเจ็บอย่าไข้แล้วก็อย่าจนค่ะเจ้านาย
ครับ
คิดยังไงขอให้นายได้อย่างนั้นนะคะ เอาของที่ลิงกินเราได้บุญ
อ๋อ
พี่ได้บุญหนูได้ตังค์
อ๋อครับเท่าไหร่อะครับ
<laughs> พูดมุกตลกหนึ่งร้อยหนึ่งล้านค่ะ
หนึ่งล้านหนึ่งร้อยหนึ่งล้านนะครับ
ค่ะ ค่ะบุญที่นายทำ
หกล้านไม่ได้เหรอหนึ่งร้อยหกล้าน
แต่ที่นี่เขาชอบสิบสองล้านกัน
อ๋อ
เฮ้ย นิสัยไม่ดีเหรอไอ้ฝ่ายไม่ช่วยฝ่ายนะคะเจ้านายต้องไปสามร้อย
เห็นเห็นเขาว่ามันชอบนมเปรี้ยว
สองร้อย ฮะ
เห็นเขาว่ามันชอบนมเปรี้ยวไหมเหรอครับ
นมเปรี้ยวมันแพงไงคะ
อ๋อ
นมสดนี่มันถูกหน่อย ของเรานะ
เขามันกินเก่งกันนะ
นี่คะเจ้านายเลี้ยงในนายหน่อยเดี๋ยวลิงเดินชน
ไปเดี๋ยวเราไปยังพระปรางสามยอด จะเดินถึงหรือเปล่ามันจะมาแย่งเราไปก่อนหรือเปล่า ครับ อ่ะตัวเล็กเออ อืมครับหวัดดีหน่อยดิหวัดดี หมดแล้ว หมดแล้วอ่ะหมดแล้ว หมดแล้ว ไม่แล้วไม่มีแล้ว หมดแล้ว โอ้ย ตรงศาลพระกาศลิงยังไม่เยอะแต่ตรงพระปรางสามยอดนี่ลิงเยอะมาก เสียตังค์ไหมครับ สิบบาทนะครับเราให้อาหารข้างในได้ปะ
ได้ถ้ามีอาหารมานะ
ได้เหมือนกันนะ
ลองไม่ออกไปได้เลย
เราเข้าไปไหว้ข้างในได้ไหมครับ
ได้
ได้ เป็นพระปรางนี่เลยครับ มันกัดคนไหมเนี่ย
มันก็ไม่กัดนะฮะ มีไม้ติดใบเป้ปิดดีๆ
เฮ้ยพี่เดียว
เดี๋ยวมันขึ้นหลังเดี๋ยวมันเปิด
โอ้โห ผมไว้ข้างหน้าดีกว่า
เออไว้หน้าเลย เดี๋ยวมันเปิด มีไม้ติดไปอันหนึ่ง
นะครับ
การลิงดื้อ
อ๋อมันเห็นไม้มันจะกลัวเราไหมอ่ะ
ไม่กลัวหรอกแล้วกันไว้ดีเวลามือไล่
อ๋อนี่ครับ บัตรเข้าสิบบาทพระปรางสามยอด เข้ามาแล้วก็ขึ้นมายังประตูนี้เข้าไปแล้วก็ปิดประตูเดี๋ยวมันเข้าไป ชมข้างในกัน มันเป็นยังไง โอ้ย เข้ามาแล้วก็ปิดครับ โอ้ลูกกรงก็หนักอยู่อะ คนยังดึงยากเลยแล้วลิงมันจะดึงไหวเหรอ มันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับพระปรางสามยอดนี่คือ ซื้อบัตรเข้ามาชมข้างใน นี่เป็นบรรยากาศข้างใน โอ้ยเห็นลิงไหมลิงอยู่ข้างนอก มีแม่มัน มีลูกน้อย ครอบครัวมันแน่เลยเนี่ย แน่ นี่เป็นหลุมอะไร อืม มาเดี๋ยวไปดูประวัติกัน ประวัติพระปรางสามยอด มีภาษาไทยไหม นี่ครับพระปราง เศียรท่านหายไป โอ้มันยาวอ่ะเดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ พระแต่ละรูปไม่มีศีรษะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกไปให้อาหารลิงกัน มันคงจะระทึกน่าดู อืม
ขับมาขับมาเลย
อ่ะ อ่ะโอเค หมดแล้วสามขวด ดูมันกินนะครับมันกินยังไง โอ้รู้ด้วยว่าเปิดยังไง ปากกัดกินเลย นี่ครับน้ำส้มเดี๋ยวดูลิงจะเปิดเป็นไหม เดี๋ยวเปิดให้ก่อนนิดนึง อ่ะ เปิดให้รวมๆแล้วดูลิงจะเปิดเป็นไหมเอาไหม เอาไหม อ่ะจับดิ เปิดดิ โอ้โหเปิดเป็นด้วยครับ ท่านผู้ชมมันเปิดเป็นด้วย เททิ้งไม่กินอีกอ๋อกินอย่างนี้ แสดงว่าน้ำส้มไม่ปลื้ม โอ้โห นี่ตัวไหนดื้อโดนตีครับ แต่ไม่กล้าตีหรอกลิงแถวนี้เขาบอกมีเจ้าของเจ้าของทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ถ้าอยากจะดูลิงเยอะๆมาที่นี่เลยพระปรางสามยอด ตรงศาลพระกาศนั้นลิงไม่เยอะรู้สึกตรงนั้นจะเข้มงวด ตรงนี้คนให้อาหารลิงก็จะมาชุมนุมกันอยู่แถวนี้เยอะ นู่นครับเห็นไกลๆนู่นไหมนู่น เราไม่ไปยังตรงนั้นนะ เรากลัว เฮ้ยมันวิ่งทำไม ไม่ไปดีกว่า คนไทยสิบบาทต่างชาติห้าสิบบาท คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ รอรถไฟกลับกรุงเทพ ไส้กรอกตรงข้างๆทางรถไฟเนี่ยจะเป็นไส้กรอก ที่มีข้าวมีวุ้นเส้นหมูจะน้อย แต่อร่อยครับมันไม่เยอะดี ลองมาชิมดูครับอยู่หน้าเซเว่น เขาบอกไส้กรอกวุ้นเส้น มีข้าวด้วย